ครับ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่โครงการ SAVVI ARI4 นะครับที่ผมได้มีโอกาสมาตกแต่งห้องตัวอย่างนะห้องนี้เป็นห้องแบบประมาณ 34 ตารางเมตรนะครับก็เป็น one bed ที่อยู่แบบสบายๆ ชิลๆเลยนะครับเดี๋ยวพาดูกัน เดินเข้ามานะฮะก็จะเจอครัวนะครัวเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นสีไม้อ่อนๆนะครับเพราะว่าห้องนี้จะดู relax relax นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ครัวเนี่ยก็ได้เป็นตัว I เต็มนะครับมีตู้รองเท้ามีอะไรให้นะ เนี่ยมีบิวมาให้ค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็ในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะครับโต๊ะทานข้าวนี่ก็เป็นเซตที่โครงการเขาให้มานะครับแต่ว่าเราก็มีเพิ่มในส่วนของโคมไฟนะอย่างโคมไฟตัวนี้ก็ทำมันมีสีทองกับมันมีแก้วมันก็ทำให้มันดูหรูหราขึ้นนะครับ สีทองตัวนี้กับพวกขาโต๊ะขาเก้าอี้อะไรเงี้ยมันก็จะเข้ากันเป็นธีมนะครับแล้วก็ในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะครับโต๊ะทานข้าวเนี่ยเนื่องจากว่ามันชิดผนังนะครับมันก็เป็นเรื่องดีที่ทำให้มันไปเปิดพื้นที่ทางเดินนะครับทางเราก็จะติดเป็นกระจกนะครับเป็นกระจกสีชาทองนะครับอันนี้ก็เป็นสีชาทองทำให้มุมตรงนี้มันดูเปิดดูกว้างขึ้น นะครับห้องที่เนี่ยมันเป็น fully furnished นะครับแต่ว่าทางผมก็มีบิวในส่วนของงานเพิ่มนะอย่างเช่นกระจกพวกนี้ก็เป็นงานเพิ่มที่เราทำเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ผนังตรงนี้เป็นโซนดูทีวีนะฮะผนังไม้ตัวนี้ก็เป็นเชื่อมต่อกันมาจากกระจกอันนี้ก็เป็นบิวเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มีทำพวกชั้นวางของนะครับด้วยความที่มันเป็นห้องตัวอย่างห้องโชว์นะฮะพวกชั้นวางแล้วก็โชว์ของนู่นนี่นั่นหน่อยมันก็จะดูสวยขึ้นนะครับส่วนผนังเนี่ยก็วิ่งมานะฮะมันก็จะมาเจอกับพวกไม้ที่ซี่นะก็จะเป็น detail ทำให้ texture มันหลากหลายขึ้นมันก็จะดูแบบ ดูผนังห้องมันสนุกขึ้นนะครับแล้วก็ตู้ทีวีนะครับตู้ทีวีที่โครงการให้มานะจริงๆ มันคือเป็นตู้สีไม้แล้วก็มีหน้าบานสีกระจกเป็น สีคล้ายๆ rose gold นะฮะทางผมก็เอาหินอ่อนสีขาวมาวางทับเข้าไปนะมันก็เป็นการ modify ทำให้พวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสำเร็จรูปเนี่ยมันดูหรูขึ้นนะครับก็วางหินอ่อนเข้าไปพวกนี้ก็มีไฟใต้หลืบนะครับ โอเค ในส่วนของโซฟาก็โครงการเขาจัดมาให้นะโซฟาก็จะเป็นโซฟาที่นั่งได้2คนกำลังดีนะครับโต๊ะกลางก็จะเป็นแบบวงกลมนะทำให้ circulation ตรงเนี้ยเดินแล้วมัน flow ค่อนข้างดี นะครับส่วนพวก wallpaper นะฮะ wallpaper เนี่ยเราก็เลือก wallpaper สีเทาเข้มขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่าพวกสีไม้สีอะไรเราจืด เราใช้ wallpaper สีเทาเข้มหน่อยมันจะได้ดูสวย นะครับถัดมานะครับห้องนี้มันเป็น1ห้องนอนแบบใช้บานเลื่อนกั้นนะฮะก็ เตียงนะเตียงที่เป็นเตียง5ฟุตนะอย่างหัวเตียงนี่ก็คือเป็นหัวเตียงกับชุดเตียงเนี่ยเป็นสิ่งที่โครงการเขาให้มานะแต่ผมก็จะดึงตัวบิวผนังขึ้นมานะบิวผนังก็จะทำเป็น ไม้ซี่ๆนะ ล้อกับฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เป็น วอลเปเปอร์แล้วก็กู๊ดไลน์นะครับให้ห้องมันดูมีทรงขึ้นนะครับแล้วก็หัวเตียงเนี่ยแทนที่เราจะแขวนรูปเนี่ยอันนี้เราก็จะใช้เป็นโคมไฟที่มันจะส่อง indirect light กลับเข้าไปที่ผนัง นะครับมันก็จะทำให้หัวเตียงมันดูมีจุดเด่นขึ้นนะครับแล้วก็อย่างโต๊ะข้างเนี่ยมันก็จะเป็นสีไม้เหมือนกันแล้วก็เป็นหินอ่อนนะครับแล้วก็เลือกที่จะใช้โคมไฟที่มันเป็นแบบติดผนังนะครับโคมไฟตัวนี้มันก็ดูดีไซน์มันก็จะล้อคล้ายๆกับตัวโคมไฟเหนือโต๊ะทานข้าวด้วย นะครับแล้วก็ด้วยความที่โคมไฟมันเป็นติดผนังนะครับ เราก็จะมีการเดินสวิตช์ไว้ให้นะครับก็สามารถจะเปิดปิดไฟได้ นะครับส่วนผนังเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยมันมีไม้ซี่ซี่มีวอลเปเปอร์นะฮะแล้วมันก็จะลิงก์มาสู่เป็น อันนี้เป็นลามิเนตนะเป็นลายหินอ่อนสีขาวนะครับผมก็อยากจะให้ผนังหนึ่งมันมี element หลายอย่างหน่อยมันจะได้ดูสวยด้วยนะครับแล้วก็ไอ้มุมตรงนี้เป็นมุมที่ค่อนข้างมีพื้นที่เหลือนะครับจริงๆเจ้าของห้องถ้าซื้อห้องนี้ไปนะครับห้องนี้เป็นห้องตัวอย่างนะแต่ว่าเขาก็ขายด้วยถ้ามีเพื่อนๆคนไหนซื้อไปเนี่ยเอาโต๊ะทำงานเอาอะไรมาวางตรงนี้ก็ยังได้อยู่ นะครับแล้วอย่างที่บอกว่าห้องนี้เป็น one bed นะครับแบบกั้นด้วยบานเลื่อนนะก็คือ สมมุติคนหนึ่งนอนคนหนึ่งนอนก็สามารถที่จะดึงบานเลื่อนเนี่ยมาปิดได้ นะครับมันก็จะทำให้ห้องมันเป็นสัดส่วน นะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งครับตามผมมาเลย ถัดมานะก็จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นตู้เสื้อผ้าที่โครงการเขาให้มานะครับก็จะเป็นหน้าบานใสมองเห็นของข้างในนะก็เป็นดีไซน์ผมว่าที่นี่ของที่เขาเลือกบิวเลือกอะไรมาค่อนข้างจะสวยอยู่แล้วนะครับเรามาแต่งเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยห้องมันก็ดูแบบดูครบ นะครับ ถัดมาห้องน้ำนะห้องน้ำก็จะเป็นแบบ Jack and Jill นะฮะจะเป็นห้องน้ำที่มีทางเปิดได้2ทางเข้าจาก living ก็ได้หรือเข้าจากห้องนอนก็ได้นะฮะในห้องเขาก็ยังคงใช้พวก material แบบสีไม้นะครับมีกระเบื้องสีไม้มีพื้นเป็นลายหินอ่อน นะครับพื้นนี่ก็ไม่ลื่นด้วยนะฮะแล้วก็เนี่ยพวกชั้นวางผมค่อนข้างชอบที่เนี่ยเขาจะให้ชั้นวางมาอย่างใน shower เนี่ยเดี๋ยว close up ให้ดูมันก็จะมีชั้นวางมาหมดเลยนะครับแล้วก็พวกสุขภัณฑ์ พวกอุปกรณ์ข้างในเนี่ยเขาเป็นสีดำนะมันก็คือเป็นหินเป็นสี เป็นหินเป็นไม้แล้วก็เป็นสีดำมันก็จะดูสวย นะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน ครับก็รวมๆสำหรับห้องนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่ผมว่าแต่งออกมาแล้วค่อนข้างจะลงตัว นะครับพวกเฟอร์นิเจอร์บางทีถ้าเราซื้อคอนโดที่มันเป็น fully furnished เนี่ยบางทีเราเพิ่มงบอีกหน่อยเพื่อจะแต่งเพื่อจะ modify ไอ้เจ้าเฟอร์นิเจอร์เดิมๆของเราเนี่ยมันก็จะทำให้ห้องโดยรวมเนี่ยมันสวยขึ้น นะครับก็ ผมได้รับโอกาสแต่งห้องตัวอย่างที่นี่ทั้งหมด4ห้องนะก็เดี๋ยวพาไปดูทั้งหมดให้ดู นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากแต่งเพื่อเป็นห้องตัวอย่างนะครับหรือจะแต่งเพื่ออยู่อาศัยเองอะไรก็กิ้งก้างมาบอกผมได้นะครับหรือเข้ามาที่เพจ Why Buy This Condo นะครับหรือ YouTube Why Buy This Condo นะครับแล้วก็อย่างห้องนี้ผมก็คาดหวังว่าแต่งเสร็จเดี๋ยวก็คงจะมีลูกค้าซื้อไปแล้วเพราะว่าที่นี่ location ดี โครงการดี unit น้อย ห้องแต่งออกมาสวยนะครับ layout ก็ดี นะครับดีหมดนะก็น่าจะไป ของน่าจะขายเร็วนะก็ถ้าใครสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูกันที่ซอยอารี4นะครับวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ